น้องพลอยครับ
ค่ะ
ขอ อธิบายอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับว่าช่วงที่น้องช่วยญี่ปุ่นอะ สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อได้เลยค่ะ
ครับ อืม
ก็ตอนนั้นนะคะก็กำลังจะไปเที่ยวที่วัดอาซากุสะใช่ไหมคะก็ใช้รถไฟใต้ดินของทางญี่ปุ่นนะคะไปลง
อืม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  อืมอืม
สถานีอาซากุสะค่ะก็
โตเกียวเมโทรนะใช่ไหมเออเออเออ
ใช่ ค่ะก็ กำลังจะเดินออกไปน่าจะเดินออกไปพร้อมกับผู้สูงอายุท่านหนึ่งพอดีค่ะแล้วท่านก็
อืม
ล้มลงค่ะหมดสติไปค่ะก็มีชาวญี่ปุ่นแถวนั้นนะคะก็มาคอยอาจจะรอคอยช่วยแต่ว่าคุณลุงท่านนั้นนะคะล้มไปแต่ก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาเองได้ค่ะหนูก็เลยลองไปเรียกดูเรียกแล้วก็ปลุกไม่ตื่นค่ะคำชีพจรไม่ได้
อืม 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 อืม
หลังจากนั้นหนูก็เลยได้เริ่ม CPR
ช่วยดีกว่า
ค่ะช่วยดีกว่าค่ะ
โดยเหมือน DNA เนาะเหมือนสถานการณ์เห็นแล้วว่าต้องรีบไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าประเมินแล้วค่ะแบบว่าถ้าคำโดยไม่รู้ไม่รู้คำชีพจรไม่ได้ประเมินแล้วไม่รู้สึกตัวก็มีโอกาสที่จะมีเสียชีวิตได้สูงเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบว่าจะต้องเริ่มทำ
อืม
CPR เพราะว่า CPR เป็นการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานที่ว่าทำให้ผู้สูงอายุรายนั้นกลับมาหัวใจเต้นเต้นอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยใช่
อืมแล้วก็รีบทำเลย
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็รีบทำเลยค่ะ
ผมนึกออกเลยนะเวลาแบบเนี้ยคนญี่ปุ่นนะไม่กล้าทำอะไรเลยอาริกาโตโกไซมัสขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
すごいよ
ขอบคุณค่ะ
すごい。